สวัสดีครับ ผมนาวเอกนฤทธิ์พิชโลธรรองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการเมืองทหารเรือครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าว ประจำวันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2564 ครับ และติดตามรับชมได้ทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy ครับ สำหรับในช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นช่วงของทหารเรือเล่าข่าว
ผู้บัญชาการทหารเรือวางกระดูกงูเรือลากจูงขนาดกลางณอู่ต่อเรือบริษัทเอเชียนมารีนเซอร์วิสจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีวางกระดูกงูเรือลากจูงขนาดกลาง ณอู่ต่อเรือบริษัทเอเชียนมารีนเซอร์วิสจำกัดมหาชน อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ตามยุทธศาสตร์กองทัพเรือพ.ศ. 2558 ถึง 2567 โครงสร้างกำลังรบได้กำหนดให้มีเรือลากจูงสำหรับใช้ปฏิบัติราชการในพื้นที่ต่างๆจำนวน 8 ลำ โดยปัจจุบันมีเรือลากจูงใช้ปฏิบัติราชการแล้วจำนวน 6 ลำ และมีแผนปลดระวางประจำการ 1 ลำ ซึ่งจะเหลือเรือลากจูงใช้ราชการเพียง 5 ลำ กองทัพเรือจึงมีความจำเป็นในการจัดหาเรือลากจูงขนาดกลางเพื่อมาทดแทน เรือลากจูงขนาดกลางลำนี้จัดสร้างขึ้นโดยใช้แบบเรือแลมพาร์ด 3200 คลาสทักเป็นแบบพื้นฐาน โดยพัฒนาระบบและส่วนประกอบให้สามารถรองรับความต้องการใช้งานทางด้านยุทธการ ซึ่งจะมีขีดความสามารถในการสนับสนุนเรือขนาดใหญ่ในการเข้าออกจากท่า การขจัดคราบน้ำมันในทะเล การดับเพลิงในเรือและเขตฐานทัพท่าเรือต่างๆ ตลอดจนสนับสนุนภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพกองทัพเรือได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยใช้วิธีการคัดเลือกจากบริษัทอู่ต่อเรือภายในประเทศ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมต่อเรือภายในประเทศให้มีความเข้มแข็ง และช่วยลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนต่อไป กองทัพเรือสนับสนุนอำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานจัดกำลังพลร่วมปฏิบัติการรถชีวนิรภัยพระราชทาน ตรวจเชิงรุกชุมชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พื้นที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลบางเมือง จังหวัดสมุทรปราการ กองทัพเรือโดยศูนย์ประสานงานและสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริของกองทัพเรือ ได้จัดจิตอาสา 904 สังกัดกองทัพเรือ และกำลังพลจิตอาสาจากหน่วยต่างๆ พร้อมบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมกับแพทย์พยาบาลอาสา และจิตอาสาชุมชน ทำการตรวจเชิงรุก รวมทั้งการปฏิบัติการรถชีวนิรภัย ตรวจเชิงรุก ด้วยรถตรวจเชิงรุกชีวนิรภัยพระราชทานจำนวน 1 คัน ทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับประชาชน ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลบางเมือง ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นวันที่ 2 โดยจะทำการตรวจในพื้นที่ชุมชนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลบางเมือง ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นเวลา 3 วัน ระหว่าง 14-16 กันยายน 2564 กองทัพเรือจัดเรือผลักดันน้ำเร่งระบายน้ำท่วมในจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 พลเรือตรีเอกชัย อมตยกุล รองผู้อำนวยการอู่พระจุลจอมเกล้า เป็นประธานในการปล่อยขบวนรถลำเลียงเรือผลักดันน้ำจำนวน 16 ลำ พร้อมกำลังพล ณ กรมอู่พระจุลจอมเกล้า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อช่วยเร่งระบายน้ำในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในจังหวัดสมุทรปราการ จากสถานการณ์ที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลที่ผ่านมาจังหวัดสมุทรปราการเกิดน้ำท่วมสูงในบริเวณอำเภอบางบ่อและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงโดยรอบผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการจึงขอรับการสนับสนุนเรือผลักดันน้ำจากกองทัพเรือในการช่วยเร่งระบายน้ำในการนี้พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือสั่งการให้อู่พระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือจัดชุดเฉพาะกิจเรือผลักดันน้ำโดยมีเรือผลักดันน้ำจำนวน 16 ลำและกำลังพลสนับสนุนการระบายน้ำให้กับจังหวัดสมุทรปราการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมสูงบางพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการโดยติดตั้งเรือผลักดันน้ำทั้งหมดจำนวน 2 จุด คือบริเวณคลองลาดกระบังด้านข้างห้างแมคโครบางพลีถนนบางนาตราดและบริเวณคลองลาดกระบังด้านข้างบริเวณบางกอกแอร์เวย์ถนนสุวรรณภูมิ 3 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพนำกำลังพลจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2564 ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาพลเรือตรีชัยณรงค์บุญยรัตน์กรินผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพสั่งการให้นำกำลังพลจิตอาสาพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอบางบ่อที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมพร้อมด้วยหน่วยบรรเทาสาธารณภัยโรงเรียนในเรือและประชาชนในพื้นที่โดยมีการดำเนินการดังนี้ 1. จัดเรือปันสุขแจกจ่ายถุงยังชีพให้แก่ประชาชน 2. ช่วยเหลือประชาชนขนของภายในบ้าน 3. อำนวยความสะดวกให้ประชาชนทางเรือ 4. วางแนวกระสอบทราย 2 ชั้น รอบวัดบางบ่อ ปัจจุบันน้ำในบริเวณวัดได้แห้งเรียบร้อย ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงของทหารเรือเล่าข่าว ก็เข้าสู่ในช่วงของเรื่องเล่าจากภูมิภาคครับ ก็มี
หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสและโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์รณรงค์ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในเชิงรุกอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2564 หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ สนับสนุนสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสในการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้กับประชาชนแบบเชิงรุกเข็มที่ 2 ในพื้นที่ตำบลโคกเขียนอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสโดยกองทัพเรือได้ให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่พยาบาล รถพยาบาลฉุกเฉิน 2 คัน รถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ในการรับส่งประชาชน ฉีดวัคซีนสนับสนุนชุดกำลังพลจิตอาสา และชุดรักษาความปลอดภัย เส้นทางสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีน ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และได้นำข้าวกล่องและน้ำดื่มให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่เดินทางมาฉีดวัคซีน โดยมีผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน 552 คนณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกเขียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ทัพเรือภาคที่ 1 จับกุมเรือประมงดัดแปลง บรรทุกน้ำมันดีเซลผิดกฎหมาย 50,000 ลิตร น่านน้ำจังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2564 พลเรือโทโกวิทอินพรหมผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ได้รับรายงานว่าจะมีเรือประมงดัดแปลงตัวเรือสีฟ้าขนาด 92.17 ตันกรอส ชื่อกกาญจนา 9 ลำเลียงน้ำมันผิดกฎหมายในทะเล บริเวณน่านน้ำจังหวัดระยอง ต่อมาได้สั่งการให้นาวาเอกเกียรติกูลสุวรรณรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่ 1 นำกำลังร่วมกับพันตำรวจโทฉัตรธีรพล แทนสง่า สารวัตรสถานีตำรวจน้ำ 3 กองกำกับการ 5 และนายประทีปห่อบุ นักวิชาการสรรพสามิตชำนาญการ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ชลบุรี 2 นำเรือออกทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ จนพบเรือลำดังกล่าว พิกัดระยะห่างชายฝั่ง 2 ไมล์ทะเล ขณะกำลังแล่นเข้าชายฝั่งปากน้ำประแสจังหวัดระยอง จากการตรวจสอบสามารถจับกุมตัวนายสลิดโพพัฒน์อายุ 64 ปี ไตเรือและลูกเรือชาวไทย 4 คน พร้อมของกลางน้ำมันดีเซลในระวางเรือจำนวน 50,000 ลิตร จึงควบคุมเรือพร้อมลูกเรือทั้งหมดเข้าเทียบยังท่าเทียบเรือกลางอ่าว กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีดำเนินคดีตามกฎหมาย หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนม จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ลอกคลอง ปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ สำนักสงฆ์เกาะแก้วพุทธสาวิกา ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม วันที่ 14 กันยายน 2564 หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนม โดยพลเรือตรีจรัสเกียรติชัยพันธ์ ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง พร้อมกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือ ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ลอกคลอง ปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดบริเวณศาลากลางน้ำเกาะแก้วพุทธสาวิกา ณ สำนักสงฆ์เกาะแก้วพุทธสาวิกา ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ในการนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 ในบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้สนับสนุนเครื่องมือหนักรถแบ็คโฮจำนวน 1 คัน และจากโครงการประตูระบายน้ำห้วยแคนชลประทานธาตุพนมจำนวน 1 คัน ศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดกองทัพเรือประจำพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองโดยฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมช่วยเหลือประชาชน ตามที่กองทัพเรือได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโรคติดต่อโควิด -19 กองทัพเรือแบบ call center ในการให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงโดยศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 กองทัพเรือประจำพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองโดยฐานทัพเรือสัตหีบได้ดำเนินการประสานและให้ความช่วยเหลือประชาชนในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 และประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องผ่านเบอร์โทรศัพท์ 038 438 494 และ 038 438 163 ศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 ประจำพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองโดยฐานทัพเรือสัตหีบจัดกำลังพลพร้อมยานพาหนะขนาดใหญ่สนับสนุนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองเวลา 8 น.ถึง 20 น.ของทุกวันเพื่อรับส่งผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากหลายสถานที่เพื่อคัดกรองเข้าโรงพยาบาลสนามทั้งนี้ตลอดการเดินทางผู้ป่วยทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดและในส่วนของยานพาหนะเมื่อรับส่งผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะดำเนินการนำไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโดยทันที ทัพเรือภาคที่ 2 สนับสนุนรถบรรทุกการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ วันพุธที่ 15 กันยายน 2564 ศูนย์ให้บริการด้านการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำพื้นที่จังหวัดสงขลาได้รับการประสานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาในการขอรับการสนับสนุนรถการขนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 30 รายจากโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ไปยังโรงพยาบาลสนามค่ายลพบุรีราเมศพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ให้บริการด้านการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโรคติดต่อโควิด -19 ประจำพื้นที่จังหวัดสงขลา มีดำริจัดรถบรรทุกจำนวน 2 คันประกอบด้วยรถบรรทุกขนาดใหญ่และรถบรรทุกขนาดกลางพร้อมพลขับสวมชุด PPE ในการสนับสนุนภารกิจดังกล่าว น้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันทัพเรือภาคที่ 3 มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศไทยในห้วงปัจจุบันนั้นได้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนโดยทั่วไปในทุกพื้นที่ดังนั้นในวันจันทร์ที่ 13 กันยายน 2564 เวลา 15 นาฬิกาทัพเรือภาคที่ 3 จึงได้จัดโครงการกองทัพเรือเพื่อประชาชนร่วมใจต้านภัยโควิด -19 ขึ้นโดยการส่งมอบถุงยังชีพจำนวน 100 ถุงให้กับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านและประชาชนณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวบ้านคอเอ็นหมู่ที่ 2 ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยมีพลเรือโทเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 เป็นประธานในการมอบในครั้งนี้ โดยสิ่งของภายในถุงยังชีพประกอบด้วยข้าวสารน้ำหนัก 5 กิโลกรัมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 10 ห่อ ปลากระป๋อง 6 กระป๋อง น้ำมันพืช 2 ขวด และกระดาษทิชชู่ 6 ม้วน รวมจำนวน 100 ชุด
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในช่วงของเรื่องเล่าจากภูมิภาค ก็ขอเข้าสู่ในช่วงของทหารเรือบอกต่อครับ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับนิยาอีกครั้งนะคะสำหรับสกู๊ปพิเศษค่ะโดยในวันนี้นะคะนิยาจะพาทุกท่านนะคะไปรับชมการฝึกอบรมหลักสูตรข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรนะคะรุ่นที่ 34 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ในวันที่ 8 ถึง 16 กันยายนพุทธศักราช 2564 โดยมีระยะเวลารวมทั้งหมด 7 วันนะคะ โดยที่ผ่านมานะคะจะได้รับการฝึกอบรมระเบียบข้อบังคับ ของกองทัพเรือนะคะ แล้วก็ความรู้ในด้านวิชาการเบื้องต้น การเสริมสร้างบุคลิกภาพท่าทางปลูกฝังให้รู้จักการเป็นทหารนะคะ มีความเสียสละ มีความรัก ความสามัคคีในการอยู่ร่วมกันนะคะ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยในการฝึกนะคะก็จะได้แบ่งเป็นนะคะ ได้แก่ การยิงปืนพกแบบ 86 ขนาด.45 นิ้วนะคะ การทดสอบกำลังใจในการวิ่งเข้ากรมหลวงชุมพร ณ แหลมปู่เจ้า ฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ การศึกษาดูงานตามหน่วยงานของกองทัพเรือ ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ และการฝึกเดินทางไกล ซึ่งทางนี้นะคะ การฝึกอบรมก็ปฏิบัติไปตามการป้องกันโควิด -19 ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ในวันที่ 16 กันยายนค่ะ ด้านหลังนิยานี่เองนะคะ ก็จะเป็นพิธีการจบการศึกษาของข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรนะคะ โดยหลังจากนี้นะคะ นักศึกษานะคะ ทั้งหมดจำนวน 49 นาย จะมีคุณสมบัติครบถ้วนพร้อมประดับยศว่าที่เรือตรีนะคะ และพี่แต้วนะคะ ก็จะเข้าไปรายงานตัวกับวิทยาลัยพยาบาลกองทัพเรือ ศูนย์วิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือ ในการทำหน้าที่อาจารย์พละศึกษาให้กับนักเรียนพยาบาลทหารเรือต่อไปค่ะ
ผู้แทนนักเรียนข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรรุ่นที่34ครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้นำความรู้ สิ่งต่างๆที่ได้รับในห่วงที่ผ่านมาไปเป็นประโยชน์ ในการรับ ราชการ กับกองทัพเรือต่อไป และขอให้มีความ ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อ กองทัพเรือ
การฝึก
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศพิธีการจบการศึกษาของข้าราชการกลาโหมพลเรือนชั้นสัญญาบัตรนะคะ รุ่นที่ 34 ในครั้งนี้ และในครั้งต่อไปนะคะนิยาอยากให้ทุกท่านรอติดตามค่ะว่าพี่แต้วจะไปทำกิจกรรมอะไรต่อไปนะคะ รอติดตามในครั้งต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับในช่วงของทหารเรือบอกต่อ ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และกด Subscribe ทาง YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official ครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตกราบลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับและรับชมทหารเรือเล่าข่าวในสัปดาห์ต่อไปครับสวัสดีครับ